ไว้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว ใหม่ๆพู้นละ เอาขี้งัวไปใส่ไว้หลายแล้ว ไว้สามสิบสี่สิบสอบแล้ว เต็มแล้ว แต่ว่าหั้นยังบ่ทันได้เตรียมง่ายดอก เดือนพฤษภาปลายเดือนพู้นล่ะครับ
ทราบเลยครับ จั่งว่าล่ะ ช่วงนี้สิร้อน ไอ้ เขาเอิ้นว่า เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแล้ง ก็หมักไว้ซะก่อนก็ดีอยู่เดะครับ ขี้งัวหมักนา ซั้นดอกหวา
เอาใส่ไว้แต่เดือนสามพู้น เดือนสามออกใหม่พู้น เห็นว่าตอนนี้ฮอดเดือนสี่แล้ว
ไคแหน่อยู่ดอก พ่อใหญ่พามมีนา มีเงิน ผมนี่นาก็บ่มีเงินก็บ่มีว่าซั้น
มีอยู่มันหั้นบ่หลาย เงินก็มีอยู่ดอก บ่ให้ขาดกระเป๋ามื้อละสี่สิบบาท พอได้ค่าก๋วยเตี๋ยว
ไปทางใดเบิดน้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ท่านสมาชิกทั้งหลาย
วอสี่เบิดละ วอสี่ ผมนี่บ่มีภารกิจนำหมู่มื้อนี้ บ่มีวอสี่ ก็เลยนอนคุยอย่างเดียว
รับทราบเลยครับ คือกันล่ะครับ ผมก็พายุเข้า บัดบ่ายสองพายุออก มันก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานตั่วบาดนี้ มันกายครึ่งมื้อมาแล้วเนาะ สิไปเฮ็ดหยัง
เลย เอ้า บ่ได้ไปมื้อหนึ่งก็ต้องไปมื้อหนึ่งก็ได้ล่ะ มันก็บ่รู้ว่ามันสินั่นเนาะ มันก็บ่ได้ไปมื้อนี้มื้อใหม่ก็จั่งไป ถือว่าพักผ่อน
พ่อใหญ่พามอยู่ชัยภูมิบ่ครับ
อืม
อยู่ชัยภูมิครับ
เขาว่ามีช่องแจ้งเหตุชัยภูมิ แม่นบ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่พามได้เข้าบ่
ผมบ่ได้บ่บ่รับทราบข้อความบ่เคยเข้าเดะล่ะครับผมก็อยู่แต่ส่ำนี้ล่ะบ่ได้เข้าไปห้องดอก จักชื่อห้องว่าจั่งใดบ่รู้เลย
สว่างจุดอำเภอจัตุรัสไหมครับ
ห้องว่าจั่งใดชื่อห้อง
สว่างจุดอำเภอจัตุรัสชัยภูมิอะครับ สว่างเมธาเมธาหรืออะไรนี่แหละ ผมลืมแล้วเมื่อก่อนผมเข้าอยู่ แล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาก็ปิด ปิดห้องไป เขาก็ว่างมามามานั่นอีก มามาเปลี่ยนห้องใหม่
ทราบเบ้อบ่เคยเข้าบ่เคยได้ยินชื่อเลยห้องหมู่เนี่ย